ไทยได้ตบหน้ากัมพูชาอย่างจังในที่ประชุมออตตาวาที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ เพราะเราได้เปิดคลิปหลักฐานการวางทุ่นระเบิดที่ได้มาจากมือถือของทหารกัมพูชาในที่ประชุมเลยครับ โดยคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศของเราบอกว่าทหารไทยเนี่ยเสียขาไปแล้วถึง 7 นายจากการเหยียบทุ่นระเบิด และมีคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญและคณะผู้สังเกตการอาเซียนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ นอกจากนี้เรายังมีคลิปหลักฐานที่กัมพูชาได้ฝึกบุคลากรของตัวเองในการวางทุ่นระเบิด PMN 2 ปรากฏว่าตอนที่เราเปิดคลิปว่าฝ่ายกัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่นั้น ฝ่ายกัมพูชาได้ประท้วงกลางที่ประชุมครับ ว่าควรนำเสนอแค่คำพูดเท่านั้น การที่เรามาเปิดคลิปถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่ประธานในที่ประชุมไม่ได้ว่าอะไรครับ ให้ไทยได้ชี้แจงต่อไป และเราได้ส่งหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดรวม 108 หน้าให้กับสหประชาชาติเรียบร้อยแล้ว ส่วนกัมพูชาอ้างว่าสิ่งเหล่านี้ครับไม่เคยมีการพิสูจน์โดยนิติวิทยาศาสตร์ กัมพูชายังไม่ได้รับรายงานจากคณะผู้สังเกตการอาเซียน และไม่เคยมีการสอบสวนโดยผู้เชี่ยวชาญอิสระในเรื่องนี้ ที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมั่นในผลการตรวจสอบได้ สุดท้ายกัมพูชาพูดเกินเวลาครับ ถูกประธานในที่ประชุมปิดไมค์ครับ